โอ้โห เอาเลยครับคุณผู้ชมครับ เกิดขึ้นจริงเป็นไปได้และก็เป็นไปแล้วครับ ล่าสุดเนี่ย เสือเหลืองมาเลเซียยิงตีนแตกใส่เวียดนาม สี่ ประตูต่อศูนย์และก็เป็นแข้งในลีกของเราที่สร้างแผลใหญ่แผลเวอะมากๆ ซึ่งการแข่งขันในเกมนี้ครับก็เหมือนเป็นการแข่งขันตัวโอนนะ เพราะฝั่งเวียดนามเองก็ใช้เจสันเพนดองเนี่ยลงเล่นเป็นเกมแรกเหมือนกันส่วนฝั่งมาเลเซียครับจัดหนักจัดเต็ม แบบที่ว่าไม่ยอมให้หลุดมือไปแน่นอนเพราะว่าเป็นการเล่นในบ้านของพวกเขาด้วยจัดหนักจริงๆนะครับส่งผู้เล่นตัวโอนสัญชาติเนี่ยลงมากันเต็มทีมประกอบด้วยกาเซสเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบห้า ปีครับจากลาลิกาสเปนแล้วก็มีอิมาโนมาชูก้ารวมไปถึงโรดิโกโฮกาโดและก็มียอนอิราซาบานรวมไปถึงจาวฟิกูเรโดกองหน้าตัวหลักจากอิสตันบูลนะครับในทีมในลีกตุรกี ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีดีกรีจากยุโรปกันทั้งนั้น โดยแข้งผู้เล่นสัญชาติอเมริกาใต้เนี่ยก็มีลูกครึ่งอาร์เจนตินาถึงสี่คนแล้วก็ลูกครึ่งบราซิลหนึ่งคน ก็ต้องบอกเลยว่ามาเลเซียจัดหนักมากสำหรับเกมนี้ ส่วนรูปเกมการแข่งขันครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยอาจจะดูเหมือนไม่ลงตัวเท่าไหร่นะทั้งจังหวะการวิ่งจังหวะการประคองเนี่ยมาเลเซียก็ดูยังเจาะแนวรับของเวียดนามไม่ได้นะครับเวียดนามมันก็พยายามปั้นเกมรุกขึ้นมาแต่แล้วที่สุดเนี่ยเหมือนตัวผู้เล่นมันต่างกันชัดเจนนะครับผู้เล่นของเวียดนามเอเชียของเราเนี่ยสู้กับผู้เล่นโซนอเมริกาใต้ลูกครึ่งอเมริกาใต้ของมาเลเซียไม่ได้เลย โดยว่าฝั่งเวียดนามเองครับเขาจัดผู้เล่นตัวหลักลงเหมือนกันนะผู้รักษาประตูเนี่ยก็เป็นเหงียนฟิลิป ส่วนแนวรับเนี่ยก็มีดุยมานะครับรวมไปถึงกองกลางที่เขาจัดหนักก็มีเหงียนไฮลองงอกไกวเหงียนฮองดุกคือเป็นตัวหลักหมดเลยแต่ว่าเหงียนกวงไฮไม่ได้ลงเป็นตัวหลักในเกมนี้ถูกเปลี่ยนลงมาเป็นตัวสำรองในจังหวะที่นำถูกเปลี่ยนลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงที่โดนนำสองประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งแต่ละคนก็ดูแล้วเนี่ยสู้มาเลเซียยากซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับการเล่นในบ้านของมาเลเซียดุดันแข็งแกร่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมรับที่ตามประกบแล้วก็เอาอยู่ทุกจังหวะโดยเฉพาะแข้งไทยลีกของเราแบ็คขวาครับดิออนคูครับเรียกว่าเกมนี้เอาทางฝั่งของเจสันเพนดองอยู่หมัดแบบไม่เหลือซากนะครับไปว่าจะเป็นการดวลเดียวๆหรือว่าการชนการตันกันเนี่ยต้องชื่นชมดิโอนคูนะมาตรฐานเขามันไปถึงเบอร์ต้นๆของเอเชียแล้วไม่แปลกที่เซเรโซโอซาก้าต้องการคว้าตัวไปร่วมทีมและผมเองก็คิดว่าดิออนคูเล่นได้อย่างแน่นอนเพราะดูจากการเล่นกับเวียดนามแล้วเนี่ยเจอเจสันเพนดองที่เป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสดิออนคูเอาอยู่หมดเลยกับฝั่งนั้นถ้าเกิดว่าไทยของเราเจอเนี่ยมันก็เป็นงานหนักก้างชิ้นโตเหมือนกันนะครับก้างจริงเป้งๆเลยแหละเพราะการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนรอบหน้าไม่แน่ว่าเวียดนามอาจจะไม่มาชิงกับเราแล้วนะครับแต่อาจจะเป็นมาเลเซียรวมถึงอินโดนีเซียด้วยแต่เอามาแต่ละคนคือมีดีกรีจากยุโรปดีกรีจากอเมริกาใต้นะครับโดยประตูแรกที่เกิดขึ้นครับมาในนาทีที่ สี่สิบเก้า ของเกมนะก็เป็นจาวฟิเกเรดูที่อัดยิงในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับนาที สี่สิบ เก้า ซัดไปสวยงามมากๆหลังจากนั้นอีกสิบนาทีต่อมาครับก็เป็นโรดิโกฮอนกาโดหัวแตกก็ไม่สนเลยครับเลือดสาดก็ยังลงเล่นเลือดสาดก็ยังวิ่งซึ่งหลังจากนั้นครับเป็นมาเลเซียที่ครองเกมได้ดีกว่าไม่ว่าจะเป็นการตันการชนหรือว่าการเล่นเกมรับโต้กลับเนี่ยมาเลเซียเหนือกว่าจริงๆนะครับเหมือนมาสอนมวยเวียดนามแหละแล้วพอเล่นไปเล่นมาสักพักหนึ่งยังไม่ถึงสิบนาทีครับกลายเป็นลาเวียคอบินอองมายิงทิ้งห่างสามประตูต่อศูนย์ในนาทีที่หกสิบเจ็ดของเกมนะครับโดยจังหวะนั้นเนี่ยก็เป็นการพาบอลมาของดิโอนคูครับโดดเด่นมากในช่วงครึ่งหลังนะดิโอนคูเนี่ยจะเอาตัวรอดได้ตลอดเวลาครับเดี๋ยวการเล่นกินตัว หนึ่งหนึ่ง หรือว่าความแข็งแกร่งเขาอยู่ในเบอร์ต้นๆของเอเชียได้เลยนะกับตำแหน่งแบ็คขวาซึ่งก็เป็นประตูขึ้นนำสามต่อศูนย์ครับโอ้โหช็อตนั้นสวยงามมากนะครับเป็นการเล่นที่เวียดนามไม่มีใจแล้วพอโดนประตูที่สามเข้าไปเนี่ยเหงียนกวงไฮหน้าเสียเหงียนฟิลิปหน้าเสียครับหรือว่าแนวรับของเวียดนามปั่นป่วนก็พยายามเล่นเกมรุกสวนกลับมาแต่มันเอาไม่ได้ทำไม่ลงเพราะมาเลเซียเขาเด็ดขาดจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงกินตัว หนึ่งหนึ่ง หรือว่าการเซตบอลการจ่ายบอลเนี่ยดูดันดูเดือดแล้วหลังจากนั้นครับรูปเกมเวียดนามเนี่ยก็เริ่มมาเคาะบอลได้มายิงบอลได้แต่ว่ายิงยังไงก็ไม่เข้ายิงทิ้งยิงขว้างโดยเฉพาะเหงียนกวงไฮเนี่ยบอลจ่อๆอยู่หน้าประตูนะครับแต่ไปยิงออก <laughs> ออกหลังซะห่างและที่สำคัญไปกว่านั้นในช่วงท้ายเกมครับกลายเป็นดิออนคูมาโชว์ความโดดเด่นโชว์ความพริ้วยิงได้สักทีหนึ่งจากลูกเปิดกราบริมเส้นหรือว่าลูกเตะมุมครับเป็นดิออนคูที่ขึ้นโหม่งคนเดียวโล่งๆก็ปิดจ็อบสี่ประตูต่อศูนย์ในนาทีที่แปดสิบแปดของเกมโอ้โหเมื่อเห็นช็อตนั้นแล้วเนี่ยก็รู้เลยว่างานนี้อาเซียนน่ากลัวแล้วครับเพราะมาเลเซียเขามีทีเด็ดที่ขาดจากแนวรุกทางนั้นเลยแนวรับเนี่ยอาจจะดูแบบไม่ได้หวือหวามากเท่าไหร่แต่ว่าแนวรุกการเลี้ยงกี่ตัวหนึ่งหนึ่งเนี่ยปกติพอมาเลเซียเจอกับเวียดนามเวียดนามเป็นทีมที่ฟิตและก็เป็นทีมที่เข้าถึงลูกถึงคนนะครับแต่ว่ารอบนี้เอามาเลเซียไม่อยู่สักคนเลยจิ้มบอลจะแย่งบอลเนี่ยก็ยังไม่ได้กราบริมเส้นจากทางอเมริกาใต้เนี่ยสร้างความปั่นป่วนได้ดีเลยทีเดียวและสุดท้ายก็จบเกมนะครับเป็นมาเลเซียที่ชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์และก็อาจจะส่งเวียดนามตกรอบจากการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเพราะอย่าลืมว่าทัวร์นาเมนต์นี้เอาเพียงแค่แชมป์กลุ่มเท่านั้นนะครับถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นแชมป์กลุ่มคุณก็ไม่มีสิทธิ์ได้ไปเล่นรอบสุดท้ายซึ่งมาเลเซียมีโอกาสชนะอีกเกมหนึ่งแล้วต้องเจอกับทีมชาติลาวด้วยโอกาสชนะก็ยังมีนะครับถ้ามาเลเซียเล่นแบบนี้นะการชนะลาวมันก็น่าจะไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมสะใจมากที่สุดครับก็คือมีสื่อเวียดนามก่อนการแข่งขันเขาออกมาเปิดเผยถึงสถิติครับว่าเวียดนามนั้นยังไม่แพ้มาเลเซียเลยตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับแบบขี้เหร่สุดเนี่ยก็ไปเสมอในปี สองพันสิบแปด เสมอ สอง ประตูต่อ สอง แต่เกมล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสอง ที่เจอกันครับเป็นเวียดนามชนะไป สามต่อศูนย์ และเกมนี้ที่เจอกันเนี่ยกลายเป็นมาเลเซียจัดหนักจัดเต็มครับชนะไป สี่ ประตูต่อศูนย์ ซึ่งก็มีคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามเนี่ยดับมั่นดับซ่ากันเลยทีเดียวหลายคอมเมนต์เนี่ยก็บอกว่าแนวโน้มการโอนสัญชาติเข้ามาเนี่ยเป็นหน้าที่ของเวียดนามและก็ประเทศไทยนะเพราะต้องเปลี่ยนแปลงให้ตามความเหมาะสมของชาติอาเซียนที่ ตอนนี้เวียดนามตามไม่ทันแล้วไทยเราก็ยังแบบชุดผสมผสานเรายังไม่ได้เปลี่ยนยกชุดเหมือนกับอินโดเหมือนกับมาเลเซียนะครับต่อที่อีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าเนี่ยฉันรับไม่ได้จริงๆเลยตอนนี้เนี่ยทีมที่เราเจอก็เป็นผู้อพยพสิบเอ็ดคนและเล่นเหมือนพ่อกับลูก <laughs> ดูครับเล่นเหมือนพ่อกับลูกซึ่งเดี๋ยวมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าได้โปรดเวียดนามกลับไปหาคนอพยพให้มากที่สุดไม่งั้นก็เอาตะกร้ามาคลุมหัวซะส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับโอ้โหอ่านแล้วก็ฮานะเขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกที่เราแพ้ในเกมนี้การที่เราจะไปเล่นกับชาติยุโรปหรือว่าอเมริกาเนี่ยมันเป็นเรื่องยากและเราก็ต้องเปลี่ยนกลยุทธ์กันเถอะเนี่ยครับส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยฉันเห็นเวียดนามเป็นรถถังของฟุตบอลจริงๆตัวเล็กขนาดนี้จะไปสู้ฝรั่งได้ยังไงมี มีคอมเมนต์นี้ออกมาด้วยนะครับส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าเวียดนามคุณภาพไม่พอหรอกเป็นน้ำแข็งที่ไร้ความร้อนนะแต่ว่าอุณหภูมิก็ไม่อยู่ในที่เหมาะสมด้วยจะมีคำศัพท์เยอะหน่อยนะครับส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าบอกตรงๆเลยนะนัดนี้กับเวียดนามไม่ไหวจริงๆเห็นด้วยว่าการอพยพผู้เล่นเนี่ยมีส่วนอย่างมากที่เวียดนามของเราเล่นตอนนี้เรียกว่าโง่สุดเลยกองหลังก็มีความผิดพลาดยันกองหน้าบอลเสียกันทั้งระบบและการแพ้ สี่ศูนย์ เนี่ยเป็นสิ่งที่ฉันรับไม่ได้ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าแพ้เนี่ยฉันก็ไม่เศร้าหรอกเพราะเวียดนามเหมือนกับเล่นกับทีมชาติอาร์เจนตินาไม่ใช่เล่นกับมาเลเซียมาเลยครับข้ออ้างส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าตราบใดที่ทีมฟุตบอลเวียดนามมีนักเตะนำเข้า เจ็ดถึงแปด คนเนี่ยก็จะสามารถชนะทีมจากยุโรปหรือว่าอเมริกาใต้ของมาเลเซียได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีผู้เล่นเหล่านี้คุณจะไม่มีทางชนะได้เลยแม่ต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าอีกเมนต์หนึ่งเขาก็บอกว่านึกว่าทีมสหรัฐมาเล่นเกมกระชับมิตรผู้เล่นตรงกลางของเราก็จับบอลไม่อยู่กองหลังก็ไม่รู้ว่าเล่นอะไรผิดพลาดเยอะมากรวมถึงกองหน้าที่ไม่มีลูกยิงคมๆสักลูกเดียวต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยร่างกายของผู้เล่นเวียดนามยังไม่แข็งแรงและก็ชนกับผู้เล่นมาเลเซียไม่ได้หรือว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าชนะเนี่ยเราจะเป็นราชาแต่ว่าพ่ายแพ้เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่ามีผู้เล่นโอนสัญชาติมากกว่าเวียดนามหลายเท่าเวียดนามก็มีไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับก็มีเจสันเพนดองซึ่งถ้าเกิดเหงียนซวนซอนไม่มีอาการบาดเจ็บเนี่ยก็น่าจะมาเล่นเหมือนกันซึ่งยังมีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าประเทศของคุณเนี่ยมีผู้เล่นโอนสัญชาติที่แข็งแกร่งทุกคนในปีนี้ฉันก็เลยสงสัยว่าเวียดนามจะมีโอกาสมากกว่านี้ในการชนะพวกคุณหรือไม่เป็นคำถามที่ถามแฟนมาเลเซียนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับยังไม่ใช่รอบสุดท้ายนะโดยจะเอาทีมแชมป์กลุ่มเพียงทีมเดียวผ่านเข้าเล่นรอบสุดท้ายโดยไทยเราก็แข่งขันกับเติร์กเมนิสถานนะครับส่วนสายที่มันแข็งที่สุดเนี่ยก็จะเป็นสายเวียดนามกับมาเลเซียนี่แหละครับที่มันตัดกันแล้วซึ่งเวียดนามมีโอกาสตกรอบสูงมากแต่ว่าอย่างไรเดี๋ยวมารอรุ้นทีมชาติไทยกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเล่นกับทีมชาติเติร์กเมนิสถานที่ย่าเทียมรอชมรอติดตามกันนะครับและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย